วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของโครงการธรรมญาตราปีที่11กันแล้วเราจะได้รวมใจรวมบุญตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาอธิษฐานจิตให้เป็นผังสำเร็จติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติตรากระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะตั้งใจให้ดี <c oughs> นั่นธรรมยังพุทธสะภาควโพพาโต,ตโอปปะาคณมากะรังกะโรมะเสนัโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ ah ัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธสัธด้วยบุญกุศลด้วยบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้จุดประทีปโคมไฟได้จุดประทีปโคมไฟและได้ปฏิบัติธรรมและได้ปฏิบัติธรรม เพื่อการเข้าถึงพระธรรมกายเพื่อการเข้าถึงพระธรรมกายเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นกตัญญูบูชาและถวายเป็นกตัญญูบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์แด่มหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรสดจันทสโรพระผู้ปราบมารพระผู้ปราบมารด้วยบุญนี้ด้วยบุญนี้ขอให้ประชาชนทุกคนทั่วโลกขอให้ประชาชนทุกคนทั่วโลกรอดพ้นและปลอดภัยรอดพ้นและปลอดภัย จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายและพยันตรายทั้งปวงและพยันตรายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างสวัยมีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างสวัยดุจแสงแห่งประทีปโคมไฟดุจแสงแห่งประทีปโคมไฟให้ประสบความสำเร็จในชีวิตให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนาและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีสุขภาพแข็งแรงให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุไขย,ยืนยาวอายุไขย,ยืนยาวได้สร้างบารมีไปนานนานได้สร้างบารมีไปนานๆน จะเดินทางไปที่ใดจะเดินทางไปที่ใดให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานมีความสุขสำราญมีความสุขสำราญในการสร้างบารมีในการสร้างบารมี ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเป็นที่เคารพยกย่องเป็นที่เคารพยกย่อง ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายขอให้ได้เกิดในตระกูลสูงขอให้ได้เกิดในตระกูลสูงในประเทศที่รุ่งเรืองในประเทศที่รุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนาด้วยพระพุทธศาสนาในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์ในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์ครอบครัวมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนาคำจุนพระพุทธศาสนาได้บรรลุธรรมตั้งแต่เยาว์วัยได้บรรลุธรรมตั้งแต่เยาว์วัยรักษาได้มั่นคงจนสิ้นอายุขัยรักษาได้มั่นคงจนสิ้นอายุขัยให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติลาบยศสรรเสริญสุขลาบยศสรรเสริญสุขและได้บรรลุมรรคผลนิพพานและได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ขออุทิศกุศลผลบุญนี้ขออุทิศกุศลผลบุญนี้แด่บิดามารดาแด่บิดามารดาแด่ครูบาอาจารย์แด่ครูบาอาจารย์อีกทั้งบรรพชนอีกทั้งบรรพชนและผู้มีพระคุณและผู้มีพระคุณรวมทั้งสรรพสัตทั้งหลายรวมทั้งสรรพสัตวทั้งหลายสัพเพสัตตาสัพเพ ตาสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนท้องที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวราเวาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาาปัชอพยาปัจชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่า อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาอานีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังสุขีอัตตานังปริหะรันตูปาริหะรันตู จงมีความสุขกายสุขใจจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกที่ท่านได้ทุกขอให้ท่านได้ความสุขขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายท,าที่ท่านได้สุขที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอความปรารถนาขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นผลสําเร็จจงเป็นผลสําเร็จ เป็นอัศจรรย์ทันใด,นรรนดและติดตามตัวไปและติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติาต,ตรากระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทินตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทินนิพพานปัจโยโหตุนิพพานปัจโยโหตุ